ตับหวานครับ
ไอ้อยู่หลังน้ำมัน
นี่ครับตับหวานครับสดๆเลยครับ อืม เอาจากตอนหน่อยๆตอนหนึ่งเนาะครับนี่ ตับยอนตับยอน เนี่ยคัก
เฮ้ย
อืมเห็นมาบึง
หวานเหรอวะ
น้องบึงพี่น้อง เอาข้าว อืม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบพ้อกับผมนะครับกับช่องแนวอยู่แนวกินนะครับมื้อนี้ก็สิมาชอบพาชมบรรยากาศนะครับ ทำเนื้องัวนะครับหรือว่าเฮ็ดงัวนะครับใส่งานบุญนะครับผมไปเบิ่งบรรยากาศนะครับวิถีอีสานวิถีบ้านๆเฮานำกันนะครับผม ก็เป็นนะครับวิถีนะครับสมัยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เคยเฮ็ดมานะครับผมก็เป็นการล้มงัวนะครับผม นี่นะครับเพื่อสิเอาไปให้นะครับ พี่น้องที่มานะครับหรือว่าญาติมิตรนะครับมาโฮมบุญนะครับสิได้อยู่ได้กินนะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่ บ่กินเนื้อหรือว่าบ่มัก เนื้อสดนะครับหรือว่าภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับผมเฮาก็ถ่ายเก็บไว้เป็นบรรยากาศนะครับเป็นความทรงจำหนึ่งนะครับว่าเฮาเฮ็ด งานบุญงานหยังนี่นะครับผมเฮาก็อยากเก็บเกี่ยวบรรยากาศไว้นะครับผมให้คนที่บ่รู้จักบ่ทันเคยเห็นนะครับได้เบิ่งนะครับหรือว่าให้คนที่อยู่ทางไกลนะครับบ่ได้กลับบ้านกลับซองนะครับได้รับชมนะครับคิดได้คิดฮอดบรรยากาศสมัยเก่าๆนะครับที่ผู้เฒ่าผู้แก่ พาเคยเฮ็ดเคยทำมานะครับผมดำรงไว้นะครับเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมอีสานนะครับที่ว่าเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่แบบนี้นะครับผมเอานะครับบ่หลายใหญ่ห้างนะครับไปเบิ่งบรรยากาศไป พร้อมๆกันครับผม
ขาอยู่สิว่าจะได้เปล่าครับไป อืมขาผู้เดียวมันไว้มันบ่นั่นดอก
เน้นๆเลยนะครับผม
เน้นเลยครับ
เนื้อ เน้นๆเฮ็ดเนื้อนะครับไม่ไม่
มีแต่ มีแต่มือจากเฉียงมาโดยเฉพาะ
ขาแรงคนละพัน
ค่าจ้างมือนี้ผู้ละพันกับมือเฉียด
นี่มันนั่ง
ขาแรงว่าออกได้ขาหลังดิ ยกขาหลังไปบ้านอะไรแล้วเนี่ย โอ้หลายกว่าขาแรกตัว
ขาแรงบอกครับขาหลัง
ก็ รับจ้างได้ครับมาจ้างมันไว้มาจ้างมาติดต่อได้ไหมหน่อยขาแรงว่าเอาแต่ขาหลัง ทำไม
มัน
เอานี่แทงเอาจริง
แทงคนเดียว
เอาไม่เนี่ยแทงอ่ะ
ของแท้วะ
เห็นมาแทงครับหล่นแล้ว
ใส่มีตัวนี้
ของแท้เนาะ ใส่ไม่แทงไหมครับนี่ ของแท้เลย
แก่เล่นเสีย
ว่าไม่อย่างนี้มันเลียนตามไม่มันหลบเลย
เหมือนแทงมันเลย
ต่อขามันคุกเข้าใส่ไม้ด้วย
เออ มันเลียนตามไม่หลบต้นหัวสักกี่ได้ปะ ไม่ไม่พักกี่ไม่
เนี่ยได้มี
คือ
ถ้าผมผม ถามว่าขั้วทำว่าอยู่มัน บอกใช้กลางหลังอย่างจะ
นะครับนี่
เผามันเลย
บักพร้าวนะครับเอิร์กบักพร้าวนี่
พอเผาเลยเด้อเผา
เนื้อยังเต้นตึบๆอยู่
ขอเผาเลย
บักพร้าวไปเฮ็ดกันเอา
กรุบกรุบกรุบ
ตอนเดี๋ยวตอนนี้นั่นเลย
เอาเอาไปเฮ็ดกะทิดิไม่ยังเนี่ย
ฮะ
เอาข้าวเฮ็ดกะทิดิ
เก็บของหวานไหม
แม็ก นี่ครับผมเนื้อยังเต้นตึกๆอยู่เนาะโอ้นี่
หมูมึงอยู่ได้ปะ
เน้นๆเลยสดๆเลย นี่มองนี่เป็นสดเอิร์กบักพร้าวนะครับหรือว่าเสือร้องไห้นะครับที่เขาเขาเอื้อนกัน เสือร้องไห้ อันนี้แบบนี่หำงัวครับหำงัว
มีดว่านั่นเหรอไม่ใช่เพ่งหรอก
ตัวเดียวอันเดียว
หามีดยากมั้ย
หามีดย่างไม่เสียบเอาอย่างมั้ง
คือทรงเง่าเถอะล่ะ
เอ้ยข้าวอย่างเดียวข้าวเขาเอง
อันนั้นอันนั้นแม่นเบิดแล้วนะ
อันนี้ออกวะนี่
ข้าว
แม่นเบิดแล้วนะขาวๆน่ะ
นี่โอ้
นี่วะ
งามเลยสดๆเลย
ขาวเขาแม่นเบิดเลยจะไปปาดกินอย่างนี้เอาเบิดมาเลยเนี่ยเออ
เอาคุณน้อง เนี่ย เออ
นี่
นี่แม่นเบิดแล้วขาวมันเอ้ย
เสือร้องไห้ เสือร้องไห้
คือมาดวงเดียวนึง
ได้ได้ได้มาจั่ว
ไปหาเจ้าไม่เห็นน่ะ
อืม เยี่ยงมึงเนี่ย ลงไปเกี่ยวเราเด้อ
หาว่าบอกว่าเอามีดแหลม
นั่นละเบิดนั่น
เยี่ยงเนี่ย
มานำเด้อบ่
ขาวมันน่ะ มีดเหลี่ยมมาจากอัน
มาเอาเด้อ
ครุครุครุ
แม่
เด็กบ่ได้ เฮ้ย
อืมเดี๋ยวมึงมึง
หวานหรือวะ
ลองมึงน้อง นี่ครับผม
เดี๋ยวเจ้าเหี่ยวกันเลย
เดี๋ยวเกี่ยวขอบก้อนได้ดิ
เอาแต่ปากที่เอาแต่ปากที่เนี่ย
เอา นี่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 เออเอาดิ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 ครับ
บอกอาปากกว้างอาปากกว้าง
เอออ่า ยกปัวให้คักเลย
เอาไปหาอย่าง
บอกพี่น้องให้คักเลย
ยกกว้าง ยกไป
เออ นี่โอ้ ข้าวพี่น้อง
เราเลยเด้อเจ้า
ชิมมันสดๆ
ผมขายบ่
ต้องข้าว อืม
เนี่ยเขาไม่ได้ขายตอน
คัก
ต้องใส่ไปใส่ใส่
ครับ
คนละคำ
จำไม่สามสี่คำต้อง
จุค่าโค้งครับ จุค่าโค้งเขาเอิ้น
ร้าน
ของแท้เลย
นี่ นี่
ค่าตัวเลย
ข้างหลังอะไรบ้างล่ะ
เอา
เอ
เดี๋ยวที่ทางข้ามนะครับ
อนี่ใช่ยังลองเลย
อืม
มะพร้าวหวานหวาน
ผมไม่ยินมาใช่ใช่มานะ เธอได้หน่อยเลย
เออ จะหลุดตลาดมันจะได้
กินน้ำกินกูอยากน้ำไม่เอาจะค้ำกันหรอ
ติงดึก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 
เพื่อ
นี่นี่แซ่บนะ ติงดึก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 อยู่ ข้าว
เอา
ไม่กูอยากน้ำเหมือนอยากน้ำเลยไม่ต้องให้กูไม่ต้องให้กู
ได้กู
อืม อืมของแท้
เชื่อป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหาหาเสียนะ คอกันเลยเที่ยง
จับเนี่ยมันตกดินมัน
เที่ยงคอเลย
จับเนี่ยตกใต้ดินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมสูงไปเลย
นึ่งหนังออกเลยด้วยนึ่งหนังไป
ไปสิ้นมาดากยุ่มมันแซ่บแบบเลย ก็เลยกินดากยุ่มนี่
เดี๋ยวเดี๋ยววะ
พักมันพัก ยำไปเจอพอดี เจอเบิด
เตะหลุดเตะหลุด
โอ้ยแล้วคนฝากของมัน
แต่ลิเลียลิเลียเอาเลยตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช้เลยนะ
เจอไปเบิดแล้ว
แค่
โอ้
เก็บเนี่ยใส่งานบุญเนาะครับผม
เอาให้แล้วคนฝากไปของได้ป่ะ
เจอหนาเบิดแล้ว
สดสดเลยแดงใจไวเออ หาหลัง
มันเดี๋ยวน้องก็ปั่นกันเดี๋ยวไป
เอามักแบกไม่ได้แบกขา
ช่วยกันนี่ช่วยกันช่วยกัน เอาว่าปรากฏหิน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 ได้ก่อน
หินบ่มีหิน
หินน่ะ เอามาขุดนี่ขุดขุดในวันนั่น
นี่ยังบอกเจ้า
ปาดยังอีก
ว่าแล้วยันมีปลาเขาเนี่ย อย่างเขาว่ามีปลาเขาเนาะ
โอ้ยเตรียมพอไหมเนี่ยมาฮะ
เดี๋ยวมาหาดิ ว่านี่ใช้มีดมาใช้มีดลำเอาเอา
เอาหน้าสั่งนะ
จวกจวก
เอาผลมา
มือเด้อ
เขากัน
มือเด้อ
โอ้โห
เพื่อนดิ โอ้ทุ่งทุ่งทุ่งมีพวกเขา
เจอของแท้ดีของแท้เลย
ของแท้เลย
ว่าได้ออกแห้งนี่บางมีดใบมีดซื้อเลย
ว่ามีดยังก็ดีเลยยกไม่รู้มีด
ดีเลย นะ
โอ้ยไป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 
มีดยังก็ดีเลยเหรอ
คุณน่ะ
เออโอ้ของแท้เลยมีด
รวมไม่ใช่เนี่ยรวมไม่เดียวเนี่ยรวมไม่สมมติ
อันสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเนี่ย
รวมไม่มาเดียว
เออมีรุ่นนี้ใส่ดีเลยพี่น้องเนี่ย
เออใส่ดีป่ะเนี่ยพวกเออโอ้
พูดอะ ยี่ห้อยังล่ะ
ยี่ห้อยังนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวไป
แบกขาหนักอยู่ป่ะ
ไก่ขาเนี่ยยัน
ได้ถึงดินได้
โอ้สดๆเลยพี่น้อง
ตกดินกันไงเนาะ
ซอยจุซอยจุ จุค่าโตเลยครับจุค่าโค้งเอาป่ะ
จุ เอาเลยเอาเลย
โอ้ลองเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวนะกูเดี๋ยว
ว่าว่าแมนผงเงี้ยวเหรอเดิน ผงเงี้ยวเหรอเดิน ผงเงี้ยวแก่เลย
อืม
เอาไว้แล้วเดี๋ยว ช่วย เอาตับก่อนมันเลย
หวานจ่วยเลยครับ คัก
ไฟไฟไว้ กินน้องเดียวเลย รวยหลายรวยหลายเลย ทีนี้ไฟมันอีก เอาเดี๋ยวกัน ยำหวานเก๋เลย ตั้งนี่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอ้เพียเต็มดีเลย
อืม
หวานว่ะไปวะ กดเล่นมา
คัก แซ่บนะครับ
ระบานเข้าเลยนะ มา
แจกข้าวก่อนแจกข้าวก่อน
บอกมาระบานเข้าแล้ว ระบานเข้าเหรอเข้าเข้าเข้าเลย
ไปเลยกึบ
แทงมาแทงมาเนี่ยแทงมาเนี่ย
นี่ เอาเลย
แทงมาเนี่ยฮะ
จับยอนจับยอน เนี่ยคัก
ยันอยู่ในคนต้น
ถ้าในป่านเนาะ
โอ้ในขวดตับ
อืมถ้าในป่านเนาะ
ตับหวานตับหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตับหวานเน้นๆเลยครับ
อืม
แหมตับหวานไงหนึ่ง
มีมีถือเรา
เอามีดตัดตอนนั่นบ่
เออ
กระดูกข้าง
ปลูกหนึ่ง
เอาเลียดเอาเลียด
อยู่คนเดียวกินได้สิบ
อืม
เบียร์คนเดียววันนี้เอาเบียร์สิไปกินเนี่ยบัดที่นี่
ไปย้อน
ก็ไปตีออกนี่
ไปย้อนน้ำนี่ไปย้อนแหบ่
เอาเอาเนี่ยแตะมานี่ มาสิดึง
มีมีเวลามันหับไปม้วนอาหารเด้อ
นี่เลย
หับไปฟ้อนอาหาร
โอ้ตำไหนนั่น
ที่ไหน
เออบ่แม่นตำไหน
มัน สิได้อุ้มมาวันเมาเรา โอ้ยอุ้มอุ้มต้นมันหันได้ต้นอาหารไหม มันไม่ได้มันมีไฟ
ตับหวานครับ
แล้วนี่ก่อน
ครับกับพวกบีอันนี้ยังไงพวกบีมันติ
ไปให้
โอ้ยพวกบีใหญ่เลยครับ ถ้าได้อยากได้บีก็อยู่ข้างตับนี่ละเฮ็ดเอารถ <laughs>
เอา
นี่โอ้
มันเก่ากินเบิดไป
ขายดีได้นี่เฮ้ย
พวกบีครับพวกบี
หายเนาะไม่เนี่ยมาโอ้ผักกระเดาหลายอยู่หรอกผักกระเดาอ่ะ
แกมันตกแตกเด้อ แต่ขวดไว้หาเห็นเลย
ครับ
เนี่ยเนี่ย โดนแม่ขั้วเท่ไปสิเมื่อได้ยามันเมาไปเลย
เนี่ย
เออนี่มาไม่ยังเจ๊
เออ
ชื่อเลยเหรอ
เมาอย่างเดียวดีเท่
โอ้ยยังบ่เตะเทออก
ใส่ตู้เย็นไว้ เอายางเอายางครับนี่ยาง
วางเกิดกันเด้
ก็ไปเสียใส่ตำบักหุ่ง โอ้ย อืม พันนี้ลำใส่ครับ เอาได้อยู่ตับ
ตับหวานตับหวาน โอ้โหถึงนี้แล้ว
เออไปเลยถือว่าเป็นหยัง ถือกี่ปูนบ่คือถือกี่ดินหรอกมักจ้ะ
อืม
จะมาถือก็ก็จำปูนตัว
ตับหวานครับ
เอาเอายางเอา
โอ้ตับ นี่เลย นี่ครับตับหวานครับสดๆเลยครับ
หมุนหมุนคว้าเลยติบัดนี้
ตับหวาน สดๆจากโค้งฮะจากโตงเลยครับ อืม ถ้วยแก้วเข้าไป อืม
จับยกขึ้นเฮ็ด
เอาจากตอนหน่อยๆตอนหนึ่งเนาะครับนี่
คนเออมีประดัง
นี่ ตอนหน่อยๆตอนเดียวพอเลยครับ
เฮ้ยกี่พุ่มทำอะไรเงี้ยสายเนี่ย
อืม
ดีบ่มีดีบ่
กัก
ผมมีน้องสาธิตว่าว่าไปจ้ะ
ครับ
เอา
จุเน้น
ว่าไปจ้ะ
เอา
ๆจุเน้นๆเลย
ไอ้เทียมสัน
ข้าโค้งเลย
ไอ้เทียม
มาไม่ได้
เจียว มามาใกล้ๆมาใกล้
เอาใส่หม้อตัว
ๆนี่ครับผม
เออใส่หม้อกันถือ
โอ้แต่
จุเน้นๆเลยครับ
ไหมถือไหมมัน
เห็นไหม
ซอยจุข้าโค้งนะครับเลย
จับดึงมาโลด บอกแค่แค่คนนี้
อืม ครับ
แหละมาสั่นเลย
เบิ้งอ่ะ เบิ้งเบิ้งเอากล้องไป
บอกทั้งนั้นค่อยถือ
น้องข่อย